เขินหอยบิด
หอยบิดครับ 3 โลร้อย <laughs> ตัวน้ำ
คำใหญ่ๆแซ่บๆนำบ่าวอ้วนครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวอ้วนครับกับครูแว่น มื้อนี้บ่าวอ้วนพาลงทะเล มากิน หอยบิดครับหน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้อง แกะเรียบร้อยแล้วครูแว่นเพิ่นไปจัดมาอยู่ทะเล
หอยใหญ่ๆ
แล้วก็หมึกอิหยังนี่หมึก
เขาเอิ้นหมึกหยังหมึกกล้วย
กล้วย
หมึกหอมบ่
นี่ล่ะพี่น้องตัวใหญ่เลยย่างหมึกมื้อนี้
หมึกหอม
กับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดครับ บ่าวอ้วนตำเองเลยพี่น้อง ไปเบิ่งได้ครับวิธีการตำบ่าวอ้วน อยู่คลิปเดี๋ยวบ่าวอ้วนสิลงให้เดี๋ยวสิทิ้งลิงก์ไว้ ใต้คลิปนี้ครับเดี๋ยวบ่าวอ้วนสิลงให้มีวิธีตำน้ำจิ้มซีฟู้ด มาบัดนี้บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องหิวแล้ว
หิว
<laughs> มากินนำบ่าวอ้วนครับพี่น้อง
แหมลองเบิ่งตัวใหญ่ๆ
บ่าวอ้วนนี่ตักน้ำจิ้มใส่เลยเด้ เอานี่บ่ตัวใหญ่ๆนี่บ่ ผักกับเฮาอะผักกาดแก้วครับ ผักถั่ว ตักน้ำจิ้มใส่เลยครับพี่น้อง โอ้ย ถูกใจครับ
เขินหอยบิด
หอยบิดครับ3 โลร้อย
นี่
<laughs> สดน้ำ ใส่กับถั่ว
ครับ
โอ้ทีเด็ดพี่น้องมื้อนี้
หวาน มันตัวใหญ่
อันไหน
ใช่
สุดยอดดีพี่น้อง
มันจะเป็นเนิบๆจังหน่อยไหม เนื้อมันสิกึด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 อยู่นะ
เนื้อแซ่บครับ น้ำจิ้มนี่ก็แซ่บ
เข้ากัน
บ่าวอ้วนตำเองครับ นี่หมึกสายพี่น้อง หมึกสายตัวใหญ่
เนื้อมันหวาน กึดกึดอะไรจังหน่อย ปลาแดกกินบ่เป็นได้เนี่ย
หมึกสายพี่น้องมา จ้ำแจ่ว คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อให้กินบ่สุภาพก็ดี คำใหญ่ๆแซ่บๆนำบ่าวอ้วนครับ คำละตัว
ตัวใหญ่ อืม
ผักกาดกรอบดีพี่น้อง ผักกาดแก้ว มื้อไปตลาดค่ำพี่น้องผักก็เบิด บ่ทันค่ำหลาย
มันตัวใหญ่ หวานเนาะ
สุดยอด ขึ้นชื่อว่าบักหอยนี่แซ่บเลยพี่น้อง ใส่น้ำจิ้มจักหน่อยพี่น้อง โอ้สุดยอดเลย เข้าท่า ใส่ผักเข้าไป โอ้ มีแต่ตัวหน่วยใหญ่ๆ บ่พ้อบักหอยแครงยักษ์จักเทื่อพี่น้อง เลยสิเอามาสู่พี่น้องกินอยู่
เบิ่งโตมันเด้อ บ่ หน่วยใหญ่เลย เปลือกก็มันก็โตใหญ่
เบิ่งลองเบิ่งบักหอย
บ่ได้มา
เอ้ยลองเบิ่งหมึกว่ะ <laughs> ลองเบิ่งบักหอยว่าซั่น กินแต่หอยหลายหลงหมึก หนวดหมึกแซ่บๆ มื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องไปกินเบิ่งชมวิวทะเลโอ้ย พายุเข้าลมทะเลบักแฮงเลยพี่น้อง
คลื่นมันแรง
คลื่นแฮงหลายพี่น้องบ่เป็นตาไปนั่ง
ซัดเข้าฮอดฝั่ง
คลื่นก็แฮงลมก็แฮง
อืม
บู๊พี่น้อง โอ้ ว่าสิเอาเบิดโตก็เกรงใจ <laughs> มีดก็บ่ได้เอามาพี่น้องสีกอย่างเดียว
แซ่บ
สีกก็เด้อปลาหมึก สีกให้อยู่บ่
โอเคบ่
สีกได้บ่ มุมเบิดโตโลดบ่
<laughs> มีค่าข้อ
บ่ได้เอามีดมาพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> บ่สุภาพใส่มือสีกเอาพี่น้อง โอ้
โตใหญ่หลาย ตัวละคำก็สิขาคอ เอามือสีกเอา จับ
นุ่มดีเลย
อืม
ยำกึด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  น้ำจิ้มเป็นสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง บ่แม่นน้ำจิ้มปลาหมึก สดฮอดน้ำครับพี่น้อง นี่ก็ตัวใหญ่พี่น้องเดินซ้อนพุ่นนะ หอยบิดหอยบิด มันอายบ่จังบิด
เปลือกมันสิเป็นบิดๆเนี่ยเห็นบ่
มันอายด้วยมันบิด
เปลือกมันบิดจังหน่อย
หอยบิด
หางประกบกัน เปลือกมันสิเป็นโค้งๆเป็นงอๆหน่วยมัน
เนี่ยเบิ่งหน่วยบ่เป็นตาแซ่บเลยเนื้อแซ่บ
เนื้อมัน หอยทะเล เกิดหอยบิดบ่
หมึกสาย พุ่นเด้ มา8 โมง9 โมงพุ่นเด้นี่ หมึกสายหัว
ตอนใหญ่บี้ออก เอ้ย
เด้นี่มีบ่
อร่อยดี
โอ้ แซ่บพี่น้องแซ่บ
กินบ่ปาก งมใส่งมใจ
คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เด้อพี่น้อง คอมเมนต์มาใต้คลิปเดี๋ยวบ่าวอ้วนสิไปตอบคอมเมนต์ แนะนำเข้ามา อยากให้บ่าวอ้วนพาเฮ็ดเมนูหยัง เดี๋ยวบ่าวอ้วนสิไป จัดหามาให้เดี๋ยวสิพาเฮ็ดพาทำเอาแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆเฮานี่แหละ ลองไปเฮ็ดหยังมากมาย ปลาหมึกกระหนุ่มดีกึดกึดกึด ขออนุญาตดูดนิ้วพี่น้องแซ่บหลาย ว่าสิเบิดบ่เบิดพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง สุดยอดหลายพี่น้อง หิวคักมา ไป ริมทะเลหาดพีเอ็มวายโอ้ยมาซื้อมาไว้กินคักๆหิวคักๆนี่กินได้บ่หลายพี่น้องอิ่ม <laughs> สำหรับมื้อนี้บ่าวอ้วนก็ได้มากินบักหอยบิด ย่างหมึกแซ่บๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันสำหรับพี่น้องที่บ่อยากเข้ามากินเบิ่งโอ้ยคิด เอามาเฮ็ดกินบ่ก็น่าคือบ่าวอ้วนคือสิเป็นตาแซ่บแท้ครับ
ลองไปเฮ็ดเอามาซิมเบิ่ง
เอามาลองเบิ่งพี่น้อง คือบ่าวอ้วนนี่แซ่บเบิดทุกอย่าง <laughs> แซ่บ
คันคิดอยากมันแซ่บ
เอามากินเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้องนี่มื้อนี้ก็
โตมันก็งามๆเลย
ยามมื้อแลง ว่า คิดอยากเลยเอามาเฮ็ดกินพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องสำหรับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวอ้วน ก็ สำหรับคลิปหน้าถ้าเบิ่งว่าบ่าวอ้วนสิพา เฮ็ดคลิปหยังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับมื้อนี้บ่าวอ้วนก็ลาพี่ลาน้องไปนะครับ สวัสดีครับ แซ่บ <laughs>